สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำใบลดหนี้ขายในแอป Nextto นะคะ โจทย์สมมุติใบลดหนี้ สิบ กันยา บริษัท แอล แอนด์ วาย จำกัด แจ้งว่าแท็บเล็ตที่ได้รับมีตำหนิเล็กน้อยหนึ่งเครื่อง ตามใบกำกับภาษีขีดขายสดเลขที่ เอส อาร์ เอ็ม พี สอง เอ ทับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ขีด หนึ่งศูนย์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 สอง ลูกค้าขอส่วนลดและไม่ต้องการคืนสินค้า กิจการจึงจัดทำใบลดหนี้ สองพัน บาท และแสดงรายการสินค้าในใบลดหนี้ แต่ไม่ได้รับสินค้าคืน ให้เพื่อนๆกดเข้าในแอป Nextto ค่ะ เมื่อกดเข้าแอป Nextto แล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายค่ะ ดูหัวข้อขายนะคะ จากนั้นกดคำว่าใบลดหนี้ค่ะ กดเครื่องหมายบวกที่มุมบนขวาค่ะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ หัวข้อคือใบลดหนี้ขาย เอ็น โอ จุดก็คือเลขที่หรือเลขที่อ้างอิงค่ะ ซึ่งระบบจะ running ให้เรานะคะ วันที่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนวันที่ได้ค่ะ โดยการกดที่วันที่นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกวันที่ที่เพื่อนๆต้องการทำรายการค่ะ แวตก็จะมีแวตรวมใน แวตแยกนอก และไม่มีแวตนะคะ หน่วยเงินมีให้เลือกคือไทยบาทและ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าเรานั้นได้ขายสดหรือขายเชื่อให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกรับสินค้ากลับเข้าสต็อก หรือไม่เอาเข้าสต็อก หากเพื่อนๆนำสินค้าเข้าสต็อกก็ให้เลือกรับสินค้าเข้าสต็อก หากไม่ได้นำสินค้าเข้าสต็อกให้เลือกไม่เอาเข้าสต็อกค่ะ อินวอยซ์ที่อ้างอิงนั้นเป็นใบกำกับภาษีหรือไม่ หากเป็นใบกำกับภาษีให้ติ๊กถูกค่ะ แต่หากไม่ได้เป็นใบกำกับภาษีให้ติ๊กออกนะคะ อินวอยซ์อ้างอิงถ้ามีสามารถคีย์ไปได้เลยค่ะ หรือไม่เพื่อนๆก็สามารถกดตรงรูปนิ้วมือได้นะคะ แอปพลิเคชันก็จะเด้งหน้าให้เราเลือกอินวอยซ์ที่จะลดหนี้ค่ะ สาเหตุการลดหนี้เพื่อนๆสามารถคีย์ลงไปได้เลยนะคะ ว่าทำไมเราถึงลดหนี้ให้คู่ค้ารายนี้ค่ะ จากโจทย์สมมุติของเรานะคะ เราต้องการแสดงสินค้าในใบลดหนี้ ซึ่งก็คือแท็บเล็ตที่ได้รับตำหนิเล็กน้อยหนึ่งเครื่องนั่นเองค่ะ ให้เราลบสินค้าอย่างอื่นออกนะคะ จากโจทย์สมมุตินะคะ แท็บเล็ตที่คู่ค้าได้รับนั้นมีตำหนิเล็กน้อยหนึ่งเครื่อง ดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนจากห้าเครื่องเป็นหนึ่งเครื่องค่ะ ราคาของสินค้าจาก สามหมื่นสี่พัน ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนที่เราจะลดหนี้ให้คู่ค้าค่ะ ซึ่งในโจทย์ตัวอย่างของเรานั้นก็คือ สองพัน ค่ะ ให้กดตกลงค่ะ ส่วนลดที่เราเคยให้ลูกค้าก็ให้ลบออกนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเช็คความถูกต้องอีกหนึ่งทีค่ะ เมื่อข้อมูลทุกอย่างถูกต้องแล้วให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายถูกที่มุมบนขวาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ